ค่ะในวันนี้เราก็มาดูมะเขือไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มะเขือตรงนี้นะคะตั้งอยู่บนขอบหน้าต่างนะคะ แยกจาก เอ่อ แยกใส่กระถางได้สองสัปดาห์ค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่มากๆเลยเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับมะเขือที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะ ก็คือมะเขือเปราะพันหยาดทิพย์นะคะ แล้วก็พันหยาดฟ้าค่ะคุณผู้ชม ค่ะนี่ก็คือต้นกล้ามะเขือนะคะ เพาะได้สองสัปดาห์ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็แยกกระถางให้เขาแล้วนะคะ ค่ะต้นกล้ามะเขือของเรานะคะ หลังจากที่แยกได้สองสัปดาห์ค่ะ เขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ มีใบที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ใบเขาใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยโตมากละ ทางฝั่งนี้นะคะ เขาจะเจอแดดทั้งวันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เลยโตมากๆเลย ก็รวมอายุทั้งหมดนะคะ ประมาณ สองเดือนค่ะ สองเดือนกับสองสัปดาห์นะคะ ค่ะมะเขือของเรานะคะ ต้นกล้ามะเขือเนี่ย เราก็จะรอไปจนกว่าจะถึงอย่างเร็วที่สุดนะคะ กลางเดือนพฤษภา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพอากาศเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศในแต่ละปีเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน บางปีนะคะ หนาวไปจนถึง ต้นเดือนมิถุนาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะ ว่าเราจะปลูกมะเขือได้ผลผลิตดีหรือไม่ เดี๋ยวติดตามชมครั้งต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชม